We drop it on the
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่วงบุกครัวสนับสนุนโดยเทพผดุงหัวมะพร้าวครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงเมย์ค่ะ
ผมเด็กชายกะทิครับ
วันนี้เรามาทำเมนูอะไรนะ
อะไรอะจำไม่ได้อะ
เอ่อ แกงคั่วผักบุ้ง
อ๋อ
ใช่ปะเออใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะคะ ขอบคุณสถานที่ค่ะสำหรับแกนวิวเฮาส์ค่ะ สุขุมวิท ยี่สิบสี่ มีที่วิ่งเล่นกว้างมาก ตอนนี้พี่ต่ายกำลังเต้นอยู่ เต้นทุกเทปอะตอนเนี้ย เออ ฝึกเต้นอยู่
ที่มันเยอะก็เต้นไปเรื่อยนะครับ
เออเต้นไปเรื่อย นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ป้าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพี่ต่ายกำลังฝึกเต้นไปถึงไหนละไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวบอล
อะไร
วันนี้เราทำอะไรครับ
เงียบ
ผัดผักบุ้งป่ะครับ
ดูบอลเอื่อยๆ
บอลพี่สัญญาพี่พูดจริง
สามสองสามอาทิตย์แล้วนะ
พี่สัญญาบอล
เราสองคนทำอะไรผิด
พี่จะทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้บอลมีความสุข
หาผู้หญิงมาให้บอลให้ได้ พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษ
เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว
acting เก่งไง
เยอะเยอะไป เยอะไป
ดราม่าเก่งดราม่าเก่งจ้าวันนี้เราทำแกง
แกงคั่วผักบุ้งอ่ะลืม ลืม
ถูกถูกลืม แกงคั่วผักบุ้งกับหมูสามชั้น หมูสามชั้นเลือกดีๆนะอย่าเอามันเยอะ เพราะว่ามันจะเลี่ยนเกินไป แล้วเราก็จะมีพริกแกงแม่พลอย
อ้วนด้วย กะทิ
ที่ชาวเกาะ เหลือจากคราวที่แล้ว
เฮ้ย
กินได้ บ้านมันแช่ตู้เย็นได้
อ๋อ
น้ำมะขามเปียก น้ำเปล่า ซึ่งเป็นน้ำประปา รัฐบาลบอกกินได้
อ่า
น้ำตาลทรายนะจ๊ะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บที่ชาวเกาะลงไป
ออน
แมบแมบใส่เข้าไปประมาณนี้แหละ
ประมาณไหน
ประมาณนี้แหละ ดูเอา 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 เนี่ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย บอก บอกไม่เป็นน่ะ ปริมาณน่ะ
กะเอา
เออ ก็กะกะเอาไปอ่ะ แล้วก็ต้องรอให้กะทิมันเดือดแป๊บหนึ่งนะ
เดือดนิดนึง
นิดเดียวนะ เดือดนิดเดียว ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ นิดเดียว อ่ะ มันเดือดแล้วอ่ะ
มาทำอะไรต่อ
เราก็ใส่พริกแกงลงไป
พริกแกง
เอาเผ็ดหน่อยไหม
อันนี้คือพริกแกงเผ็ดใช่ป่ะคะ
พริกแกงเผ็ดสิ พริกแกงไม่เผ็ดมันจะเป็นพริกแกงเหรอ
ไม่ใช่มันมีพริกแกงหลายอย่างไง มีพริกแกงแดงอะไรอย่างเงี้ย มีพริกแกงธรรมดา
พริกแกงไม่เผ็ดมันจะเรียกพริกแกงได้ยังไง ใส่อะไรวะลืม อ๋อ เอาหมูสามชั้น มีก็ใส่มันไปเลยอะ จริงไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะ
แต่คนคนกองเราเยอะมากไงตอนนี้
เก็บไว้ เออเสียดายว่ะ
รายการเนี้ยใช้คนเยอะ
เยอะ
เยอะ
ถ้าเกิดมันเริ่มแห้งอย่างนี้นะคะ ให้ใส่
กะทิเพิ่ม
ค่อยๆทยอยใส่กะทิลงไป เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันไหม้
อืม
ใส่ไปทีละนิดแล้วก็คนไปแล้ว พอมันเริ่มสุกครับ เราใส่น้ำเปล่าลงไปเลย นิดหน่อย ยังไม่ต้องเยอะมาก แวบ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็อันนี้ พอถือไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันระวังมัน
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก ถ้ามันแห้งได้ไหม ถ้ามันแห้งต้องเอาไปตากแดด
โอ้ย
ใส่ไปสักช้อนหนึ่งก็ก่อนก็ได้ อ่ะแล้วก็พอมันเดือดนะคะ ก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลย เสร็จแล้วจ้ะ กับแกงคั่วผักบุ้งกับหมูสามชั้น
มันสุกแล้วเหรอครับ
สุกแล้ว อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปกินกันจ้า
เย้ ได้เวลากินอีกแล้วสินะ
คะแน น
เมนูอะไรคะ
อยากได้มากเลยเขาเรียกว่าแกงผักบุ้งหมูสามชั้นค่ะ อาจจะเป็นแกงโบราณนิดนึง
อือหือ
ซึ่งคนโบราณทำเมนูวันนี้ทำง่ายๆค่ะ อย่าลืมเอาไปทำทานที่บ้าน วันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วย
ที่แกนวิวเฮาส์ค่ะสุขุมวิทยี่สิบสี่แล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณเทพดุงพอมะพร้าวด้วยค่ะ สัปดาห์นี้ลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวว่าติดตามดูว่าสัปดาห์หน้าจะมีเมนูอะไรเนาะ
เทปหน้า
แล้วพบกันใหม่ครับในช่วงบุกครัวครับ ครัวต่อไปเป็นบ้านคุณครับ
ยูฮู
We drop it on the floor. We drop it, we drop it.
เรามาถึงร้านกล็อกครับ เราก็ต้องคุยกับพี่ที่เขาอยู่ร้านกล็อกครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับยินดีครับ
ต้องให้พี่แนะนำในตัวนิดนึงครับ
ครับก็ผมชื่อนายเชิดศักดิ์นันทเดชวิทยาคมนะครับซึ่งจะ ที่ร้านโอฬารพาณิชย์เนี่ย ทุกวันนะครับตั้งแต่เช้าก็คือประมาณเก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็นหน้าที่หลักของเราก็คือเป็นคนประสานงานนะครับระหว่างโรงงานของกล็อกนะครับกับผู้ใช้ปืนกล็อกในประเทศไทย
อืม อืม
นะครับ
จริงๆแล้วคือร้านนี้ไม่ได้ขายปืนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเราไม่ได้ขายปืนคือคอนเซ็ปต์ของเราก็คือมีหน้าที่สำหรับดูแลหลังการขายนะครับให้ความรู้นะครับเป็นสิ่งที่เราที่เราตั้งใจทำนะครับและสิ่งที่เราต้องการที่มากกว่านั้นก็คือเมื่อผู้ใช้ปืนกล็อกนะครับใช้ปืนของเราเนี่ย
อืม
อันดับแรกเราขอบคุณก่อนอันดับที่สองเราจะขอบคุณมากกว่านั้นถ้าเกิดมีปัญหาแล้วมันมีคนมาช่วย
ครับ อืม
นึกออกไหมครับคือประเด็นประเด็นหลักก็คือเราไม่ต้องการที่ให้คนเนี่ยใช้ปืน
ครับ
แล้วก็โดนทิ้งขว้าง
อ๋อ
อ่าเนื่องจากตัวปืนเนี่ยก็ เป็น <laughs> เป็นเป็น เป็นอะไรที่ราคาสูงอยู่แล้วนึกออกไหมครับถ้าเกิดใช้งานไม่ได้จริงใช้งานไม่ได้เต็มประโยชน์สูงสุดเนี่ย
อืมครับ อืม
นะครับมันก็จะเป็นแหล่งราคาแพงไป
อืม
ครับ
เป็นโอ้โห ใช้ใช้คำน่ารักมากเป็นเหล็กราคาแพง
ครับ
จริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาเราใช้งานนะครับการใช้อาวุธปืนนะครับเราต้องใช้ให้มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันเกิดการเสียการชำรุดนะครับตัวเราเองเนี่ยเราต้องบอกได้ด้วยว่าปืนเราเป็นอะไรเสียตรงไหนยังไงนะครับถ้าเคยมีนะครับในทีมผมรื้อกระจุยกระจาย
ครับ
ประกอบไม่ได้หอบมาทั้งห่อครับมาร้านพี่ครับ
ก็นั่นก็คือคอนเซปต์อันหนึ่งของเราก็คือเรากำลังจะเรียนบอกว่านะครับเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆหลากหลายเนี่ยนะครับมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดเมื่อผู้ใช้งานนะครับรู้ว่าควรจะใช้ยังไงตรวจก่อน
นะครับ
นะครับแล้วก็เมื่อเกิดปัญหานะครับถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราถือว่าเราโชคดี
ครับ
เพราะใกล้ช่างปืนใช่ช่างใช่ร้านอาวุธปืนนะครับหรือว่าครูฝึกในสนามเขาช่วยคุณได้แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับ อืม ครับ
ใครจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับ
อืม ก็เลยมีโครงการใช่ไหมครับ
อ่า ถูกต้องคือคือตรงเนี้ยมันจะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับปืนกล็อกโดยตรงถ้าเกิดมีปัญหานะครับคนทุกคนที่ใช้ปืนกล็อกสามารถติดต่อมาได้ตลอดนะครับเราให้คำแนะนำทางโทรศัพท์ได้
ครับ อืม อืม
และหรือว่าบางทีบางครั้งไม่ชัดเจนส่งเป็นไลน์มาส่งเป็นอีเมลมาหรือว่าถ้าเกิดมีเวลานะครับแก้ไขไม่ได้ก็มาหาเราที่นี่
อืม อืม
ทุกๆเคสที่เราทำไปนะครับเจตนาของเราก็คือให้ผู้ใช้ปืนเนี่ยรู้สึกว่าปืนที่เขาซื้อไปเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย มันมันมัน มันมีคนคนหนึ่งที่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 สามารถเป็นเพื่อนกันได้
อืมก็คุยคุยเรื่องเดียวกันรู้เรื่อง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
หาความรู้กันได้
ถูกต้องครับ
ปืนกล็อกเอาแบบนี้นะฮะคืออย่างผมผมใช้ปืนมันปกติเราเราคงเข้าใจกันดีในเรื่องของปืนแต่นี่คุณผู้ชมทั่วๆไป
ครับ
เขาจะชอบมองว่าไอ้ปืนกล็อกนะครับไม่ปลอดภัย ไม่มี safe
คือ โอเค ง่ายๆปืนกล็อกเนี่ยเรามี concept เหมือนกับปืนลูกโม่
ครับ
ปืนลูกโม่ทราบนะครับคือใส่กระสุนเข้าไปในลูกโม่ปุ๊บนะครับพร้อมยิง
ปิดปั๊บพร้อมยิง
ปิดปั๊บพร้อมยิงตึ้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 งนะครับ
ครับ
concept ของเราก็เหมือนกันปืนกล็อกเนี่ยเมื่อเราใส่ลูกเข้าไปนะครับใน magazine โหลดเข้าไปนะครับในรังเพลิงขึ้นสไลด์พร้อมยิง
ครับ ครับ ครับ
นะครับปืนกล็อกนะครับเรียนให้ทราบนิดหนึ่งไกของปืนกล็อกไม่ใช่โดนแล้วลั่น
อืม
ไกของปืนกล็อกคือปืนที่มีนะครับมีระยะเหนี่ยวไกอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เมลนะครับเหมือนกับปืนลูกโม่
ครับ ครับ
เมื่อคุณเหนี่ยวไกมานะครับลูกโม่มันจะง้างนกสับกลับไปของกล็อกเหมือนการสปริงดึงกลับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ค่อยเข็มค่อยพุ่งไปโดนแก๊ปนี่คือืนี่คือ
อ ม
concept
อืม
กล็อกเป็นปืนที่มี safe เรียนให้ท่านทราบนะครับกล็อกเป็นปืนที่มี safe สามขั้นตอนเราย้าย safe ปืนทั้งหมด จากตัวข้างนอกปืนไว้ข้างในปืนหรือว่าเป็น internal safety นะครับ safe ตัวที่หนึ่งเกิดจากตัวไกนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยไกของก๊อกจะมีลิ้นนะครับลิ้นของก๊อกเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ตั้งใจเหนี่ยวไกโอกาสที่ไกจะเดิน
อืม ครับ ครับ ยากมาก
มัน ไม่มีครับไม่มี
อืม
ในกรณีที่เป็นที่เป็นมาตรฐานคือเป็นเป็น
ครับ
part ปกติจากโรงงาน
ครับ
ตัวที่สองนะครับมันจะมีเหล็กอยู่แท่งหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าสมอเข็มแทงชนวนหรือ safety firing pin ตัวเนี้ยมันจะไปกันไม่ให้เข็มวิ่งทุกกรณีมันจะพุ่งเข้าไปไม่ได้เพราะเหล็กตัวนี้มันมันจะขวางอยู่
ครับ อืม ครับ
ยกเว้นว่าคุณเหนี่ยวไกให้ระบบมันเปิดพอระบบมันเปิดปุ๊บนะครับแท่งเหล็กตัวนี้ก็จะหลบตัว
อืม อืม
เข็มก็พุ่งขึ้นไปได้นะครับ
นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่เหนี่ยวไกแบบจงใจ
ถูกต้องครับ
มันไม่มีทางลั่น
ไม่มีทางลั่นทุกกรณีครับทุกกรณีนะครับ
อันนี้ถูกเซฟถูกถูกเทสกันมาทั่วโลกนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าปืนกล็อกเป็นปืนที่เนี่ยครับหน่วยงานข้างหลังผมนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทั่วโลกนะครับเขาใช้กัน
ก็จะเรียนให้ทราบอีกนิดนึงนะครับอขอขอกลับไปนิดนึงนะครับพี่
ครับ
safe ตัวที่สาม safe ตัวที่สามเนี่ยเราเรียกว่า drop safety เมื่อเราโหลดลูกเข้าไปใน chamber แล้วเหมือนกับเราโหลดลูกเข้าไปในลูกโม่แล้วนะครับพร้อมที่จะยิงแต่ปืนมันตกปัง
อืม
นะครับปืนตกถ้าเป็นลูกโม่ผมเรียนนิดหนึ่งนะครับโอกาสลั่นมีสูงเพราะว่านะครับเข็มนะครับมันไปสัมผัสอยู่กับตัวแก๊ปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ท้ายกระสุน
ถูกต้อง
นะครับ อันนี้เข็มมันติดกันอยู่อย่างนี้นะครับ
ครับ ใช่
พอหล่นปุ๊บมันอาจจะ
ปุ๊บนะครับมันก็อาจจะแพะตุ้มขึ้นไปได้แต่ของกล็อกเนี่ยมันจะทำมันจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าสะพานไกของกล็อกจะโดนล็อกไว้ตลอดเวลา
แผะ อ่า อืม
ยกเว้นแต่ว่าคุณเหนี่ยวไกเท่านั้นนะครับสะพานไกมันถึงจะลดลงเข็มถึงจะวิ่งได้ครับ
อืม อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ซึ่ง safe ลักษณะนี้นะเป็น safe ที่นะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ยอมรับ
อืม
ผมก็จะเรียนอย่างนี้นะครับว่าณวันนี้นะครับปืนกล็อกของเราเนี่ยประจำการอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบประเทศทั่วโลก
ว้าว
ซึ่งมากกว่าปืนทุกยี่ห้อที่ที่ทำได้นะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับขอย้อนกลับไปที่ทาง
อืม
ยู เอส แล้วกันนะครับทางอเมริกาเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ใช้ปืนพกเยอะมาก
ครับ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
ใช้ปืนกล็อกเป็นปืนประจำการ
อืมครับ
นะครับถามว่าทางอเมริกาเนี่ยผลิตปืนเองได้ไหมผลิตได้ครับ ถามว่าทำไมเขาถึงใช้ปืนกล็อกเหตุผลเพราะว่าเขามั่นใจนะครับในคุณภาพของสินค้านะครับเขามั่นใจในในในสิ่งที่เราออกแบบมา
อืม อืม งั้นถ้าจะติดต่อครับ ถ้าติดต่อที่นี่ติดต่อได้ยังไงทางไหนช่องทางไหนได้บ้าง
ครับ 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 ก็ ร้านโอรานพาณิชย์นะครับเราตั้งอยู่ที่ตึกลีโอสยามตรงฝั่งด้านล่างสุดนะครับหน้าร้านเราจะมีก๊อกทรายก็คือสัญลักษณ์ของปืนกล็อกเป็นหลักนะครับร้านร้านเราเนี่ยก็จะหน้าร้านก็จะมีปืนกล็อกที่เราโชว์ไว้นะครับสองสามกระบอกนะครับเราก็จะอยู่ที่ร้านเป็นเป็นหลักนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเกิดพี่ๆได้ได้ดูเทปนี้แล้วนะครับคนที่ใช้ปืนแล้วติดปัญหานะครับไม่มีเวลามามาไม่ถูก
ครับ ครับ
ยกโทรศัพท์มาได้ที่ออฟฟิศเราจะมีเบอร์โทรนะครับผมขอย้ำนิดนึงนะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างด้วยอ่ะเบอร์ครับ
โอเคครับ ศูนย์สองนะครับหกสองสามนะครับเก้าแปดเก้าศูนย์
ครับ
นะครับศูนย์สองหกสองสามเก้าแปดเก้าศูนย์นะครับซึ่งเป็นร้านโอรานพาณิชย์นะครับเรียนย้ำที่นิดหนึ่งที่นี่เราไม่ได้ขายอาวุธปืนครับแต่เราจะให้นะครับให้ความรู้นะครับช่วยเหลือผู้ใช้อาวุธปืนกล็อกนะครับเป็นหลัก
ครับ คือคือคนจะชอบเข้าใจว่าเดินผ่านปุ๊บจะเห็นมีแต่ปืนกล็อกโชว์นึกว่าร้านนี้ขายปืนจริงๆคือผมผมชอบมาร้านนี้อย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมเดินเข้ามามันมีทุกรุ่นให้ผมเห็น <laughs> คือชีวิต
ก็เนี่ยอย่าง background ก็ลองดูนะครับดู
เนี่ยเอางี้คุณผู้ชมดู
นะครับ
มันมีทุกโมเดลอ่ะเอาเป็นว่ามีทุกโมเดลที่คุณอยากรู้อ่ะนะครับ
ดูได้นะครับ ดูได้นะครับ
ทุกโมเดลจริงๆแล้วคือเป็นปืนจริงนะครับไม่ใช่
เป็นปืนจริงนะครับสามารถที่จะบริหารได้นะครับนะครับได้
สามารถ เพียงแค่ไม่ได้ใส่แมกกาซีนนะครับไม่ได้มีลูกในรังเพลิงนะครับปลอดปืนปลอดภัยนะครับทุกกระบอก
ครับผมปืนปลอดภัยนะครับปืนปลอดภัย
นะครับร่างกายได้ เพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนเป็นที่ให้ความรู้คุณนะครับ ว่างๆแวะมาที่นี่ครับ มาคุยกับพี่เขานะครับ
นะครับ
สนุกสนานนะครับ ใครมีปืนก๊อกติดปัญหาอะไรใช้ไม่เป็นหรือไม่ถูกเอามาเถอะครับ
ใช่ ครับ
นะวันนี้ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ทีนี้เรามีของรางวัลพิเศษด้วยนั่นคือปืน แต่ว่าต้องร่วมตอบคำถามกันเยอะๆนะคะว่าพี่แฮกใช้ปืนรุ่นอะไรนะคะ ก็ถ้าใครติดตามพี่แฮกอยู่ก็น่าจะรู้เนาะว่าสักรุ่นแหละ ก็เนี่ยหมดเนี่ยเลยเอาไหม ล้อเล่นนะมีสิบรางวัลนะคะตอบกันเข้ามาเยอะสิบคนรับไปเลยคนละหนึ่งอัน